น้ำดื่มจากจีนนะครับ คังซือฟู่ ออกเสียงถูกปะวะ <laughs> นะครับ มันเป็น Ice Black Tea Lemon Power Drink นะฮะ ตัวนี้เลย ผมไปได้มาจากเอ่อช็อปของจีนนะครับ ที่ชื่อว่า เค เค วี นะ นี่นี่ผมมีถุงให้ดูด้วย นี่ช็อปนี้เลย เค เค วี มันเป็นน้ำเอ่อเหมือนน้ำชาเลมอน Blacktea นี่แหละ แต่ว่าผมเห็นว่ามันแปลกดีนะครับ ก็เลยลองซื้อมาชิมให้ดู ราคาค่อนข้างแพงนะขวดนึง ขวดเนี้ยสามสิบเก้าบาท ด้วยความที่มันแปะฉลากไทยมาแบบนี้ก็คือมันเป็นสินค้านำเข้าแหละ เป็นชาดำนะครับกลิ่นเลมอน เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า น่าจะสดชื่นเนี่ยแช่เย็นๆมาเลย สามสิบเก้าบาทแพงคอด อืมมันมีกลิ่นเหมือนชาของโออิชิที่เป็นรสน้ำผึ้งมะนาว แต่ว่าความหวานเนี่ยมันน้อยกว่านะ กลิ่น lemonflavor ของมันน่ะกลิ่นจะคล้ายกับลิปตันเนสที มันเหมือนกินลิปตันที่รสชาติเหมือนโออิชิน้ำผึ้งมะนาว เออ มันก็แปลกดีเหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่ามันก็อร่อยสดชื่นดี โอ้ยสาวกชาชอบแน่ๆนะครับ แต่ว่าราคามันก็แพงไปนิดนึงนะครับสำหรับคังซึฟุตัวนี้ไปลองซื้อดูร้าน เค เค วี ก่อนจะไปอย่าลืมเคาะหน้าจอสองทีเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ